พวกแบบเพื่อนสนิทก็คัดด้วยสอนด้วย
ตอนแรกผมไม่รู้จัก KruNgor เลยผมมัน รู้แต่เขาบอก KruNgor เก่งมากผมใครวะเก่งอะไรขนาดนั้นวะเข้ามารู้สึกโอ้ดีมากดีมากเลย
ใครวะ อ๋อเหรอตอนนี้รู้สึกว่าฉันเก่งแล้วใช่ปะ
เก่งมาก
บ้าจังเลย
เขาชอบมีบอกว่าโบ๊ทศิษย์ KruNgor กันอะ
เออมีคนมาแท็กมาด้วย
แต่ผมไม่รู้หรอกแต่เขาบอกกันในแชทเรียกกัน
เหรอ
เพราะผมชอบฟังคำสอน KruNgor แล้วก็ไปใช้อยู่บ่อยๆดี
เออดีแต่แกดีแก คือเขาบอกงี้เว้ยคนเราอ่ะ ศิษย์เนี่ย จะมีความเหมือนอาจารย์บางอย่าง ศิษย์สมมุติ ครูเงาะสอนเด็ก20คน เด็กแล้วครูอีกคนก็สอนเด็กกลุ่มเดียวกันเนี่ย ครูอีกคนก็สอนพอถึงจบปุ๊บเด็กที่จะวิ่งหาครูแต่ละคนจะมีลักษณะที่คล้ายกับครูคนนั้น นะเหมือนสมัยในอดีตพระพุทธกาลเนี่ย พระสารีบุตรเนี่ยท่านจะเป็นเลิศด้านปัญญา ลูกศิษย์ของพระสารีบุตรจะปัญญาสูงมากจะมีในขณะที่พระโมคคัลลานะเนี่ยท่านจะเป็นเลิศด้านฤทธิ์จะมีฤทธิ์มากศิษย์ของท่านก็จะปิ้งปังฤทธิ์เยอะกันอย่างเงี้ยในขณะที่ศิษย์ของพระเทวทัตเนี่ยเขาในพระไตรปิฎกเขียนเลยว่าเป็นพวกลามกพวกแบบจิตที่แบบผิดปกติด้วยกันก็จะอยู่ด้วยกัน
นะครับ
คนเราก็จะดึงดูดคนที่ลักษณะใกล้
พระเทวทัตมีหน้าที่อะไรอะ
พระเทวทัตที่ถูกธรณีสูบไง
อ๋อ
ที่เขาเป็นคนเป็นพระญาติเลยนะจริงๆเขาเป็นพระญาติของพระพุทธเจ้าแต่ว่าอิจฉาแล้วก็อาฆาตกันมาจองล้างจองผลาญข้ามชาติแต่ว่าจะตามจองล้างจองผลาญให้ได้แล้วก็
อืม
มาแล้วก็อิจฉาพอเห็นพระพุทธเจ้าได้ดีก็จะตั้งตนเป็นใหญ่ให้มา
แล้วธรณีสูบมีจริงเหรอ
มีจริง
แต่แล้วไม่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วอะ
มันเป็นเรื่องของฤทธิ์ของแต่ละยุคแต่ละสมัยคือคนที่ทำความดีเข้มข้นในยุคหนึ่งเนี่ย
อ๋อ
สมัยก่อนเนี่ยในพระไตรปิฎกคือที่ครูเชื่อพระไตรปิฎกเขาครูเชื่อว่าพระพุทธเจ้าไม่โกหกอยู่แล้วด้วยธรรมะที่สูงของพระพุทธองค์นี้ใช่ไหมคนสมัยก่อนอ่ะเขามีฤทธิ์กันที่แบบเอาง่ายๆโบ๊ท แค่เราอยู่ดีๆนึกถึงใครบางคน คนคนนั้นก็โทรมาหาเราได้ ทำไมเราถึงคลื่นกันได้นี่ขนาดคนที่ไม่ได้ฝึกจิตอะไรเลยนะแล้วคนที่ฝึกจิตระดับสูงอย่างเงี้ย ที่สามารถสื่อสารกันทางจิตได้สามารถ มันเยอะมากแล้วความผิดที่พระเทวทัตทำในวันนั้นน่ะเป็นความผิดที่โลกไม่ให้อภัยอ่ะ อย่างทุกวันนี้ที่เราเห็นคนได้รับผลกรรมต่างๆนานาจากโดยตรงได้ด้วยตัวเองได้ด้วยลูกหลานได้ด้วยภัยธรรมชาติมันก็เป็นส่วนหนึ่งของความวิบัติของใจคนคือมัน balance กันหมดเว้ย แต่สมัยก่อนอ่ะความเข้มข้นของบารมีเนี่ยมากมากกว่านี้เยอะมากๆ
นี่เขาบอกเป็นเพราะว่ามันไม่มีสิ่งยั่วยุเหมือนปัจจุบันนี้ใช่ไหม
ใช่ ตอนนี้คนมันจางลงไปเยอะเอาง่ายๆรุ่นปู่ย่ารุ่นตายายของครูคุณตาคุณยายครูถือศีล แล้วคนใน generation เขาถือศีลเป็นเรื่องปกติ ถึงวันพระเข้าวัดทำบุญปฏิบัติธรรม แล้วพอมันยุคนี้มันโหมันไกลกันไปมากแล้วคนไม่มีศีลไม่มีอะไรกันหมดแล้วไงนึกออกปะความสะอาดของโลกมันก็น้อยลง อืม
ครับ
มีอะไรอีกไหมที่แกอยากจะเล่าให้ฉันฟัง
ไม่มี ไม่มี
ดูเหมือนแกจะสัมภาษณ์ฉันมากกว่าแต่ฉันว่าฉันก็รู้จักแกพอสมควร
มีอะไรครับมีรู้สึกว่าวันนี้จริงๆมดต้องหลุด
นี่บอก
จริงๆนะเพราะว่ารู้สึกคือมด ไม่เคยมาเก็บของสักอาทิตย์เลยผมรู้สึกว่าตัวเองวันวิกนี้ไม่หลุดไม่รู้หลุดแต่วิกนี้หลุดมดรู้ รู้ตั้งแต่ในแชทนั่นแหละว่า
ทำไมอ่ะเขาบอกเหรอว่าคะแนนน้อยสุดเหรอหรืออะไร
ใช่ใช่เขาบอกว่าคะแนนต่ำ
โอ้ยอย่าเพิ่งไป
ไม่แต่ว่า ผมรู้สึกว่า มันไม่รู้ก็อย่างที่ผมบอกคุณง้อผมไม่เสียใจ
ครูเข้าใจว่าแกไม่ซีเรียสแต่ว่าอยู่ก่อนเถอะ
แต่ก็ยังอยากอยู่ใจหนึ่งก็แบบอยากอยู่ไปถึง
เออ
Impact แต่ใจหนึ่งก็ คือผมไม่ได้ week dance สักทีไงผมก็เลยแบบ
ทำไมอ่ะ
คือถ้าสมมุติว่าขึ้น Impact ผมรู้สึกว่าคนเรามันต้องพร้อมในหลายๆด้านคือ
อืม
ผมพร้อมที่จะเต้นมากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะ
อืม
เพราะว่าเห็นแล้วเห็นพี่โอเต้นเอามันจะดูแข็งๆหน่อยเอ้ยเราก็เต้นได้อย่างนั้นเห็นแพลวเต้นเห็นอะไรเงี้ยผมว่า
เออ
อยากเต้นอย่างนี้มากนะคือแบบถ้ามันเต้นอย่างเงี้ยทำให้ผมมีความมั่นใจมากขึ้นว่าแบบ
เออ
เออเราอย่างน้อยขึ้น Impact เรายัง
ขึ้น Impact ได้อะไรเงี้ย
Impact เรายังแบบ มี movement มีอะไรได้มากขึ้นไม่ใช่ให้ร้องแต่เพลงเดิมๆอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกตอนนี้เราว่าฝึกพื้นไปก่อนฝึกพื้นของการเต้นเห็นเขาบอกว่าแกดีขึ้นเรื่อยๆครูแดนซ์บอก
ผมอยากได้บ้าง ผมเขาให้เกรดผมอะ C C C แล้วก็ B บวก ครูเจด้าให้เยอะขึ้นเยอะมากเลยอะ
เออ มาแล้วนะเว้ย ใช่พัฒนาการในการเต้นของแกดีขึ้นเรื่อยๆนะเขาบอก
ใช่ผมรู้สึกตัวได้เลยจากที่ไม่เป็นเลยเลย
ทั้ง ใช่ไหมจากแบบประกอบร่างไม่ได้เหมือนลูกกวางเพิ่งคลอดตอนแรก
เออตอนแรกแย่มาก
เออ มีอะไรอีกที่อยากรู้ ไม่มีแล้วส่วนใหญ่ครู
ครูเขาไม่มีอะไรถามผมเลยอะครับผมก็ไม่รู้จะเล่าอะไร
ไม่ส่วนใหญ่ครูก็ไม่ค่อยถามเท่าไหร่สำหรับคนที่ไม่มีอะไรพูดแต่ครูถึงจะถามเยอะหน่อย
อ๋อ อ๋อ
ที่เขาแบบไม่รู้จะพูดอะไรจริงๆแต่ว่าแกก็ เรื่องคุณพ่อก็รู้แล้วคุณแม่ก็รู้แล้วเรื่องแฟนฉันก็รู้ว่าแกปฏิบัติกับแฟนแกยังไงแล้ว
รู้ด้วยเหรอครับ
เอาก็แกก็ชอบเล่าให้ฉันไม่ใช่เล่าให้ฉันฟังคือแกก็เปิดว่าแบบเป็นยังไงแล้วอย่างตอนที่อ่ะหรือจะเล่า
ผมรู้แค่ว่าผมมีไม่รู้จะเล่าทำไมไม่มีอะไรเล่ามันก็มีแฟนมันเยอะแต่ว่าผมรู้สึกว่าคนนี้ก็โอเค แล้วก็ไม่คิดจะนอกใจอะไรด้วย
อืม
เคยคิดนอกใจไปแล้วแต่ว่าตอนนี้คือนอกใจไปแล้วรอบหนึ่ง
อืม โอ้เขาอุตส่าห์ให้อภัยเนาะ
ไปหาคนที่แบบว่า ดีดีมากไม่ได้ดีมากเขาเรียกอะไรดีแต่รูปมากอะ
อ๋อ
สวยมาก แล้วแป๊บเดียวสักเดือนหนึ่งแล้วก็กลับมาตอนนี้ก็รู้สึกว่าไม่อยากไปไหนละ
เออ อืม
ถึงจะมีคนสวยแบบสุดๆเลยผมก็รู้สึกว่า ก็แค่สวยข้างนอก
ก็เท่านั้น
เออตอนนี้คิดได้ตั้งนานแล้วแต่ก่อนเคยคิดว่าต้องมีแฟนสวยมาตลอดต้องคบคนสวยผมหน้าตาไม่ได้ว่าดีมากเลยว่าจะต้องมีแฟนสวยตลอดแบบว่า
อ่า
ขอแบบเดินไปแล้วเราภูมิใจ
อ่า
แต่ตอนนี้ไม่เป็นแล้วตอนนี้ก็รู้สึกว่าสวยไปมันก็ นั่งคิดถึงตอนแก่ตอนอะไรมัน ก็คนอะ
เออแล้วตอนนั้นที่รู้สึกว่าความสวยมันไม่ใช่โจทย์ไม่ใช่ตอบโจทย์เราอะเป็นเพราะอะไรไปเห็นอะไร
มันสาเหตุมันมาจากผมโสดมานานคือผมปกติเป็นออกแนวว่าแป๊บจะแป๊บแป๊บเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนมาเยอะมาก
อืม อืม
อาทิตย์สองอาทิตย์ผมมีแฟนใหม่
อืม
วันเดียวคืนเดียวผมก็เคยมีแฟนใหม่อย่างเงี้ยก็คือมันเป็นอะไรที่อึ้งช็อกโลกตอนผมเล่าให้ครูอะไรฟังสักอย่างเพื่อนทุกคนช็อกมาก
อืม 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 อืม
ว่าแบบว่าผมไปกับแฟนคนนี้ตอนกลางวัน แล้วก็แฟนคนนี้งอนผม กลับบ้าน แล้วก็ผมก็เลยไปขอ เบอร์คนนั้นอีกคนหนึ่งที่อยู่แถวสยาม
อืม
กลับบ้านไปเป็นแฟนกับคนนั้นเลย
คุณพระ
อันนี้ทำให้โลกสะพรึงมากทุกคนช็อก
เออ
แล้วก็คนนั้นคือคนที่ผมคบนานที่สุด แค่คืนเดียวแต่ว่า
อืม
คืนเดียวไม่ได้หมายถึงว่ามีอะไรกันนะหมายถึงว่าคืนเดียวหมายถึงว่าโทรคุยกันมาเป็นแฟนกันแล้วก็คบนานที่สุดของ
เข้าใจเข้าใจ เออ ถึงปัจจุบันป่ะหรือไม่ใช่อ๋อ
อ๋อไม่ครับ 2 ปีแล้วก็เลิกคนปัจจุบันนี้ก็ปีกว่ามั้งครับ
อืม อืมไม่แล้วไอ้คนที่บอกว่านอกใจไปหาผู้หญิงสวยๆคนนั้นแล้วทำไมเราอะไรทำให้เราไม่เอาละ
ผมมาคน จริงๆไอ้คนที่ผมเลิกไปที่เขางอนกลับบ้านนั่นก็คือเป็นคนที่ไม่คิดว่าจะได้คุยกับเขาเลยเพราะเขาเป็นเหมือนดาวในโรงเรียนตอนมัธยมผมก็ได้แต่แบบ
อื ม
ต้องฟิล์มมาแบบเป็น feel แบบผู้ชายแบบมองน้องคนเนี้ยน้องฟิล์มมาแบบ
อืม อ่า เออไม่ต้องพูดชื่อเขา
อ๋อเหรอ
เออ <laughs> ไอ้นี่ก็
<laughs> ประมาณนั้นเลย
สติด้วยเออ
ก็พอได้เป็นแฟนก็รู้สึกแบบภูมิใจมากเดินไปไหนก็แบบ
อ่า
แฟน
เออ
ก็แบบโอ้
ผู้ชายนี่มันก็แค่นี้จริงๆนะ
ดี แต่ว่าตอนนี้ไม่เป็นแล้วตอนนี้
เออ ก้าวข้ามจุดนั้นมาแล้วหมายถึงว่าพอเราได้ไปพบแล้วว่าสวยพอคุยกันแล้วมันไม่เข้ากัน
ดี ใช่ สวยไปมันก็เหมือนกันทุกคนเนี่ยครับผู้หญิงก็เหมือนกันทุกคน
เออชนะเอาคนที่เข้ากันได้มากกว่า
คนที่นิสัยดีดีกว่า
นิสัยดีนี่คือยังไง
นิสัยดีอะครับสำหรับผมเพราะว่าคนก็คิดว่าผมเป็นคนค่อนข้างเอาเปรียบผู้หญิง
แล้วเอาเปรียบปะ
เอาเปรียบในเรื่องประมาณว่าผมเป็นคนผมดูแลผู้หญิงตลอด ดูแลดีแต่ว่าจะค่อนข้างเอาเปรียบด้านอารมณ์แบบว่า อะไรอะอย่างใครตามใจผมผมจะรู้สึกว่าคนนั้นดี
ทุเรศ
ไม่แต่ผมก็ตามใจเขาแต่หมายถึงว่าแบบ
เออ
มาหาหน่อยก็มา
เออเออ
คือผมเป็นคนค่อนข้างจะขี้เกียจเดินทางในการนั่งรถตู้เป็นคนเมารถง่ายมากขี้ร้อนนั่งรถตู้ไปไหนไม่ได้แต่แบบมันค่อนข้างไม่ดีเลยอะให้ผู้หญิงมาหาแล้วก็ค่อยขับรถพาไปเที่ยวแถวนั้น
เออ เออ
แล้วค่อยขับรถไปส่ง
เออ เออแต่แล้วทำไมไม่ขับรถไปรับเขาอะ
มันไกลมากแต่ว่าคือนั่งรถตู้มันสะดวกกว่ามันแบบ20 นาที15 นาที
ซึ่งก็ไม่อยากนั่งรถตู้เพราะว่ามันร้อน
ใช่ผมเป็นคนเมารถตลอดเวลา
เออ
ขึ้นรถปุ๊บถ้าคันไหนเบรกนิดเดียวผมแบบปื้อไปแล้วจะอ้วกจะเมา
อ๋อเหรอแต่ถ้าเกิดขับรถไปก็ไกลไป
ขับรถได้ก็ไกลครับรามอินทราไป อะไรอะอะไรสะอะไรสะ อะไรอะไรวะอะไรลิ้นจี่ลิ้นจี่นางลิ้นจี่
นางลิ้นจีสาทรนางลิ้นจีนะ
แถวแถวพระรามสาม
อ๋อโอเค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 
อ๋อผม ขับรถคงไม่ได้มั้ง
อ่า ก็เลยเป็นทางนี้ไปมาหาหน่อย
ใช่ครับ
ถ้าใครมาก็ถือว่าดีใครไม่มาก็บาย
ก็ไม่บายนะครับ
แต่ก็ ไม่ดีเท่าคนที่มา <laughs> แค่นั้นเอง
ก็รู้สึกว่าเขามาก็แสดงว่าเขาคือเราก็อยากไปคือแถวนั้นแถวบ้านเขาไม่มีอะไรทำแถวนี้ยังมีร้านกาแฟผมมีห้างมีอะไรเงี้ยก็คือแบบแถวนี้มีเมเจอร์มีแฟชั่นอะไรเงี้ยก็คือไปเดินเล่นแถวนี้ได้
อืม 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 ก็สลับกันมั่งแซ่แวะไปหาเขาบ้าง
ก็ไปบ้าง
<laughs> โอเคมีอะไรอีกไหม
ไม่มีแล้วครับมันนานนานแล้วครับเราเกรงใจครูเงาะครับ
นี่พร้อมลุกเลยนะ โอเค
ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรขอบคุณมาก
สวัสดีครับ
ไป
ครูเงาะกลับบ้านดึกทุกวันเลย
เออคอลลาเจนฉันเหือดหายไปหมดแล้วเนี่ยตอนนี้ ขอบคุณลูก จ๋า เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ เดี๋ยวเดี๋ยว มาริวบอกความจริงไปยังคือครูเอาไอ้ที่ตัวตั้ม แป๊บนึงเดี๋ยวเอาให้ตั้มไดของครูมันหายไป
ก็ครูลืมไว้ตอนนั้นน่ะผมบอกครูแล้ว
ไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่ของครูมีอีกอันนึง ของครูมีของครูสีเขียวๆอีกอันนึง
ไอ้กินอะไรอ่ะ ฮะ แฮมเบอร์เกอร์
Day to you Happy birthday to you
น่ารักจริง
Happy birthday Happy birthday Day to you Happy birthday
to you Happy birthday to you
เขามีนี่
ผมซึ้งจริงๆ
To you Happy birthday Happy birthday
เขาไม่เคยได้ love surprise เลยครู
จริงเหรอ Day to you
ขอบคุณครับ
อธิษฐานก่อนอธิษฐาน
ก็ขอให้ทุกคนแบบว่า อยู่กันไปนานๆอ่ะแล้วก็
ฉันใช้ไปแล้ว
ขอให้ครูเงาะใจดีกับเราตลอดไป
โอ้โห
ครับ
อย่าแผลบแผลบแผลบไป
ครูเงาะให้พรไหมครับ
ขอให้โบ๊ทแล้วก็เด็กทุกคนด้วยนะแชร์ให้เพื่อนด้วยนะลูกนะเจริญรุ่งเรืองในอาชีพการงานนะคะเป็นเด็กดีไปที่ไหนใครก็รักมีโอกาสดีๆคนดีๆเข้ามาในชีวิตเสมอนะคะแล้วก็มีคุณธรรมในการทำงานตลอดไปนะลูกสาธุเพียง
ครับขอให้เพื่อนๆด้วยครับสาธุ
แข็งแรงนะ
โอ้ยสงสัยเทียนมากเลย
น่ารักจังเลยอ่ะ เค้กซื้อที่ไหนเหรอ
แล้วใครจะกิน นี่ต้องขอบคุณพวกนี้
เทียนนี่ไม่เอาเทียนพรรษามาปักเลยเหรอ
เทียนที่ไหนอยากรู้
นี่อายุเท่าไหร่ปีนี้
22ครับ
22
แก่เวอร์อะ
เวอร์ตบเลยตบเลยตบเลย22แก่เวอร์ฉันจะมีชีวิตอยู่ได้ยังไง
แก่เพื่อน
ไม้ใกล้ฝั่งเหรอ สุขสันต์วันเกิดก่อน birthday boy หน่อย birthday boy เจริญรุ่งเรืองนะ
เท่าไหร่
bye bye เยาวชน เดี๋ยวครูจะรับผิดชอบในเรื่องหนังให้นะ bye bye
กลับบ้านปลอดภัยนะครับครู
เดินทางกลับบ้านปลอดภัย
ลืมเหรอ ไม่ทำเหรอทำเปล่าทำตลอดเปล่า ทำตลอดเปล่า
บางทีก็เมื่อย
ทำตลอดให้ทำตลอดทำตลอด เออ bye bye สวัสดีลูก
รถเหนียงเหรอ คุณหมอบอกว่ามันรถเหนียงเหรอ
ไม่นี่แกล้งไงพี่โบ๊ทถ่ายรูปก่อนไหม
โบ๊ท
ถ่าย
ถ่ายรูปกัน
เซลฟี่เร็ว
คนน่าจะถ่ายให้น้อง
อุ้ยเรียกคุณหมอกลับมาถ่ายรูปกัน
ไม่แล้วทำไมใครบอกให้ KruNgor ใครบอกให้ครูให้ว่าผมเป็นคน KruNgor ครับเบนเหรอ
ก็เต็มกัน
พี่ก็แบบ ยาว
ไม่คิดเลยเหรอ
ยาวไม่คิด
ไม่เอะใจเลยเหรอ
เฮ้ยอยากออกไปนะเพราะว่า
อยา
นี้ว่าเขาพิมพ์
มาเลยมาอย่างเร็วเลย
โอ้โห
เหมือนครูเองก็ลืมว่าจะต้องถ่ายรูปก่อนถูกไหม
ไม่รู้ฉันไม่รู้พวกแกต้องถ่ายรูป
คือ
มาอยู่ตรงนี้ฉันไปไกลแล้วเดินร้อง Happy Birthday to you ไปคนเดียวเมื่อกี้
ครูยืนกับโบ๊ทเลย
เดี๋ยวกัน
ดูเป็นวันเกิดเบน
เอาด้วย
ไหนอะแล้วครูเงาะ
อยู่นี่
หนึ่ง
หน้าบิน หน้าบิน
ฉันเอาของฉันด้วยได้มะ
ได้
เธอแขนยาว
เห็นฉันหรือเปล่า
เห็น
เห็นหมดเลย
สรุปลืมกดถูกต้อง
ๆอ้าวเดี๋ยวก่อน
อย่าให้หล่นนะ
หนึ่งสองสาม
ขอหน้าแย่หนึ่งสองสาม โอเค ขอบคุณนะ
ใครกินนะครับกินกินพรุ่งนี้แล้วกันนะ
ผมเพิ่งนึกออกว่าจะเล่าเรื่องอะไร
น่ารักจัง
แช่ตู้เย็นเหรอโบ๊ท
ยาวไหม
เฮ้ยอยากกินอ่ะโบ๊ท
ไม่หมายถึงว่าเรื่องที่แบบครูถาม
ไม่เคยกินเหรอ
ขอสักลูกก่อนแล้วกัน
ไม่เคยกินเหรอ
ขอดูหน่อยดิ
ซึ้งใจ
ผมไม่ก็คุย
หูแทบติดเค้ก
ใครเอาซอสหลอกมา
แบบ ไปเป็นเพื่อน
เราเองอ่ะ
จริงเหรอเจ้าทิ้งเหรอ
จะทิ้ง
เจ้าทิ้งเลยเหรอ
เพราะมันจะหกอ่ะ
ไปจ้องมาก็แบบ
ออกไว้ให้น้อง
นี่เว้ย กินอะไรอ่ะตายพอดีกินตอนเนี้ย
กินเลย
บรรยากาศ
โจ๊กอุตส่าห์
ทีมงานพรุ่งนี้เค้กยังได้อยู่นะ เค้กส้มอะไรเงี้ย
เพลงบิ้วบิ้ว
ตอนเด็กๆผม
จะบิ้วทำไม กลัวน้ำตาไม่ไหลเหรอ
Happy birthday to you
น่ารักจริงๆน่ารักที่สุด
โหลดเลยนะเนี่ย
โอ้น่ารักน้ำตาจะไหลแล้ว
จริงไหม
น้ำตาจะไหลหาที่เก็บไม่ได้
นี่
ช่วยกันกินหน่อย
ไปดิ เนี่ยก็ดึงไอ้นี่ออกสิแล้วก็ใส่ถ้วยเล็ก
เออว่ะพี่ฉลาดอ่ะ
มาได้แค่นี้
มันไม่ทำ
ก็หนูยังไม่ได้บอกเลยว่าจริงๆแล้วหนูไม่ใช่เด็กดี
อุ้ยแข็งนี่ว่ะ
หนูเป็นเด็กดี
แต่24 ชั่วโมง
เวลาสมมติว่าเวลามีคนพูดอะไรอย่างเงี้ยค้านในใจถ้าหนูรู้สึกว่าไม่ใช่อะไรเงี้ยแต่ถ้ามันพูดได้หนูจะพูดแต่ถ้ามันพูดไม่ได้หนูก็จะไม่พูดแต่บ่อยมากเลยค่ะที่หนูแบบเฮ้ยไม่นะอะไรเงี้ย
ดีให้จริงใจกับความรู้สึกของตัวเอง
ฝากคืนพี่เขาด้วย
อ๋อนึกว่าให้ช่างเอา
ได้แล้วมันเกินเที่ยงคืนแล้ว
แล้วหนูก็แบบจะไม่ค่อยยอม
ดี
ถ้ามัน
ไม่ถูกต้อง
ได้ใช่
มุมของเราดี
หนู
แล้วเอา energy ตัวนั้นนะจำไว้เวลาเราใช้งานเวลาตอนที่ battle
เพ
ราะผมจะ battle กับโจ๊ก
ฉันจะรอดูนะ ขอแซบนะ
แซบ
วันพฤหัสแซบนะ
ครับแซบ
มาริว
แซบทั้งสองโชว์แหละ
มาริว
กินไปแล้ว
พี่เขาฝากมาให้ พระ
เนาะพระพี่ช่างแต่งหน้าแน่เลยอ่ะ